ขาเมาท์เล่ากีฬา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอิงค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
วันนี้มีความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมหลายรายการเลยทีเดียวนะคะ ใครจะเชื่อว่าคือน้องหมากเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม เป็นนักยูโดเก่า
เป็นนักยูโดใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคิดภาพเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ใครจะเชื่อว่าณเดชน์จะเล่นกีฬาแบบนี้นะคะ
ครับ
กีฬาประเภทนี้แต่ว่าบรรยากาศของการแข่งขันจะเป็นยังไง
อืม นอกเหนือจาก wakeboard นะ
อืมเดี๋ยวต้องรอให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
อืม
เป็นการเปลี่ยนลุคของณเดชน์ไปอีกอย่างหนึ่ง
คือณเดชน์เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นลุคของคนรุ่นใหม่ที่ชอบกีฬาสมัยสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอาการเล่น
ค่ะ
wakeboard นี่ก็คือหนึ่งในชื่อกีฬาของคนสมัยใหม่
อืม
ครับ
ที่เล่นกันก็คือพวกหนึ่งใน extreme extreme games
extreme อืม ค่ะ
กีฬาชนิดนี้ที่จะนำเสนอต่อไปก็หนึ่งในนั้นเหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าณเดชน์จะทำได้ไง
ครับ
มัน fit and firm ขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่ เรารู้อยู่แล้วว่า Nadech Kugimiya ดาราของช่องสามของเราเนี่ยนะคะ
อืม
เล่น wakeboard
อ่า
อยู่แล้วเป็นกีฬาทางน้ำที่เขาชื่นชอบนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งชนิดกีฬาโดดจากในน้ำขึ้นมาอยู่บนหน้าผาเลยสำหรับการปีนหน้าผาอืม
ครับ กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่น้องแบรี่ Nadech Kugimiya เนี่ยนะคะเขาชื่นชอบมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ แข่งกันที่
ดูแขนสิ
อาคารนิมิบุตรนะรายการปีนหน้าผาชิงแชมป์ประเทศไทยนะเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยเลยทีเดียวมีสามประเภทนะฮะก็คือ
ค่ะ อืม
Speed Lead และ Bouldering ซึ่งณเดชน์แข่งขันในประเภทหลังสุดก็คือ
ค่ะ
Bouldering กติกาของประเภทนี้ก็ต้องปีนให้ถึงจุดกำหนดภายในห้า
ค่ะ
นาทีมีสี่เส้นทางครับและจะคิดคะแนนจากการปีนจำนวนครั้งปีนมากก็จะเสียคะแนนเยอะคือต้องดูที่ดูทางให้ดีอ่ะใช้เวลาจำนวนครั้งปีนให้น้อยที่สุดเพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุดคะแนนรวมทั้งสี่เส้นทางปรากฏว่าณเดชน์อยู่อันดับที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสอง
อืม
ไม่ผ่านการตัดตัวนะ
แต่
ค่ะ
เอาหนึ่งถึงหก
ไม่เป็นไร
เข้ารอบแต่ณเดชน์บอกไม่เป็นไรเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นเอง
แต่อย่างน้อย
อืม
อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นดาราที่แสดงให้ให้เห็นว่าเป็นแบบอย่างของการสนใจ
เล่นกีฬ
ครับ
การออกกำลังกาย
า ค่ะ
แล้วก็หัวใจคือจิตหัวใจเนี่ยต้องชื่นชมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าบอกว่าถึงแม้ว่าแน่นอนว่ารู้ว่าอาจจะไม่ผ่านการตัดตัว
ค่ะ โอ้ตาย
qualify แต่เชื่อว่าบรรดาแม่ยกทั้งหลายก็มาเต็มๆสนามที่
ครับ
เขาเรียกว่าแฟนคลับค่ะ
รอบๆอาคารนิมิบุตร
ไม่ใช่แม่ยกพี่บอมมุก
คือเขาก็เป็นแบบอย่างให้เห็นว่าเขาเล่นกีฬามาโดยตลอด
ครับ นี่บอกว่าดูชาวบ้านไง
ดูแลสุขภาพไม่ที่เป็นคนแบบระดับรากหญ้าติดภาคพื้น คืออย่างนี้คือณเดชน์เนี่ยเขาแสดงเห็นว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
ไม่งั้นเขาจะ fit and firm ขนาดนี้ไม่ได้นะครับ การเล่น wakeboard นี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตกีฬา
โอ๊ย แต่
มันได้ออกกำลังกายทั้ง
อย่างหนึ่งที่ณเดชน์สนใจ
ใช่
ส่วนนะทุกส่วน
ครับ
แต่การปีนเขาเนี่ยต้องใช้พละกำลังอย่างแรงมากนะคะ
เลยนะ โอ้ย
เพราะว่าสิ่งที่ต้องดึงคือน้ำหนักของตัวเอง
ครับ
แล้วบวกกับแรงโน้ม
อืม
ใช่
ถ่วงข้างล่างด้วยนะ
ท่านผู้ชมดูฮะแขนเกร็งต้นขาเกร็งนะหน้า
ครับ
อืม
ท้องก็ต้องเกร็งตามด้วยคือมันได้แทบทุกส่วนจริงๆอ่ะ
ใช่ แล้วต้องใช้สมองด้วยนะคะสำหรับการปีนเขา
ครับ
เพราะว่าจะเห็นไอ้ไอ้แป้นๆเนี่ยนะคะ
อ่า
ที่เขามีไว้ปีนคือต้องวางแผนว่าเราจะต้อง
ครับครับ
ใช่
ปีนไปทางที่ทางไหนเพื่อให้ขึ้นไปถึงยอดได้เร็วที่สุด
ใช่ไหม อย่างประเภท bouldering ที่เขาบอกอะนะ
อืม
อืม
คือคุณต้องคำนวณก่อนเพราะว่าการปีนปีนมากครั้งเนี่ยเสียคะแนนนะ
ค่ะ ใช
ครับ
คือต้องคำนวณดีๆว่า
่
จะไปเส้นทางไหนเพื่อจะไต่หน้าผาให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด
อืม ใช่
โอ้โห
คะแนนจะได้ตกตรงนั้น
เหนื่อยเอาเรื่องนะ
ค่ะแต่ถือว่าเป็นกีฬาของคนรุ่นใหม่พอสมควรทีเดียวนะคะจริงๆมันมีอีกหลายประเภทถ้าไปดูกีฬาประเภทนี้เนี่ยในการแข่งขันที่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ อืม
บางทีเขาก็ไม่ได้แข่งหน้าผาจำลองนะเขาไม่ไปแข่งแบบโอเพนคือใน
ครับ
ของจริงเลย
ใช่หน้าผาจริงๆ
หน้าผาจริงๆเลยนะ
ครับ
ที่บ้านเราก็มีแถวกระบี่นะคะใครที่ชื่นชอบก็ไปรอติดตามกันได้เพราะว่า
ครับ
กีฬา extreme ระดับโลกเนี่ยเขาก็เลือกที่จะมาแข่งขันที่บ้านเราเยอะหลายรายการทีเดียวนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะสนับสนุนนี่เป็นครั้งแรกของน้องแบรี่ณเดชน์นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็สนับสนุนจริงๆนะคะรอติดตามแล้วกันว่าจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าเพราะรายการนี้เนี่ยเขาใช้คัด
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
นักกีฬาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติต่อ
อืม อ่า
ครับ
ไปด้วยนะคะไปดูอีกหนึ่งคนกันบ้างนะคะมีณเดชน์แล้วก็ต้องมีหมากปริญนะคะอันนี้ก็
มีเสียงของณเดชน์นิดนึงอ่าเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานเป็นยังไงบ้างปีนหน้าผาไปฟังครับ
อ๋อมีเสียงณเดชน์ด้วยเดี๋ยวไปฟัง ไปฟังเสียงณเดชน์กันอืม
ก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ ก็เป็นการสนับสนุนเยาวชนให้รักกันเล่นกีฬาด้วย วันนี้ถือเป็นครั้งแรกในการแข่งขันกับร่วมกับสมาคมปีนหน้าผาแห่งประเทศไทยครับ ก็ รู้สึกมีเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยครับผมสังเกตจากการหอบแล้ว มันสนุกมากครับสนุกมากแล้วก็ มันท้าทายครับเป็นกีฬาที่ที่ท้าทายแต่ว่าเรามันต้องมีการฝึกซ้อมก่อนไม่ใช่ว่าใครจะมาเล่นได้เลยก็ก็ถือว่าทำเต็มที่ได้ขนาดนี้ก็ก็ดีใจแล้วฮะ จริงๆก็มีนักกีฬาทีมชาติมีแบบว่าคนมาแข่งจากต่างประเทศก็มีครับก็ สนุกครับพรุ่งนี้ยังมีอีกฮะก็อยากจะเชิญชวนมามาดูกันได้ครับที่ สนามกีฬาแห่งชาติ ครับ
อ่าเป็นแนว
เห็นไหมคะ
ขา
สปอร์ตบอย
หยาด
ไม่บุตร
sportman
หยาดเหงื่อแรงงานของน้องณเดชน์ที่ไหลลงมาเนี่ยนะคะพิมมั่นใจว่า
ครับ
พูดได้เห็นภาพ
หลายๆคนคงจะอยากไปร่วมเชียร์แต่ว่าณเดชน์บอกแล้วบอกว่าจริงๆมีอีกหลายคนนะคะแล้วก็กีฬาประเภทนี้
ครับ อ่า
หุ่นดีทุกคนค่ะคุณผู้ชมพิมขอยืนยันจริงๆ
ใช่ คือไขมันต้องแทบไม่มีเลยเพราะการพยุงตัวขึ้นไปบนถึงจุดสูงสุดเนี่ยโอ้โหมัน
ครับ
มันเป็นความท้าทายใช่แล้วมันเป็นความท้าทายไปดูว่าสนุกเหมือนกันนะคะเพราะต้องไปลุ้นว่าให้เขาเนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนให้ได้ทันเวลาด้วยนะคะนั่นแค่หนึ่งประเภทเท่านั้นเองอย่างที่บอกไปไม่มีณเดชน์คนเดียวค่ะมีน้องหมากมาด้วยนะคะน้องหมากปริญคนนี้เนี่ยอาจจะเห็นเขาตอนเด็กๆเล่นยูโดเนี่ยนะคะ
ต้องแข็งแรงมากนะ ครับ อืม ครับ
อ่า
เราอาจจะไม่ได้คิดว่าพอมาเป็นนักแสดงดาราแล้วจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าล่าสุด
อ่าหรือบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่านี่คือนักกีฬายูโดระดับจังหวัดนะ
ใช่
อ่าใช่เห็นฉากแอคชั่นหลายๆเรื่องที่ณเดชน์
อืม
ไม่ไม่ใช่ณเดชน์ที่ทาง
หมากปริญ
หมากค่ะน้องหมาก
ฝั่งของหมากปริญเนี่ยลงไปแสดงเนี่ยเขาจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้
ครับ
แม่เขาสาย
ด้วยขนาดนี้ด้วย
โอ้โห
ดำนะคะพี่บอม
เออ
ยอมรับตามตรงนะงานแถลงข่าวยูโดคนไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วดูดิฮะโอ้โห
ค่ะ
น้องๆแฟนคลับ
ดูสิ
แล้วดูท่าสิ
ฮะ
พอทุ่มไปเสร็จปุ๊บหันมองกล้องด้วยมุมสี่สิบห้าองศาโอ
มีโพสต์โอ้โหรู้รู้
รู้มุม้ทุก
ย
รู้เหลี่ยม
อย่าง การแถลงข่าวยูโดยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเลยนะ
ค่ะ
รายการใหญ่
ครับ
มหาวิทยาลัยรังสิตนั้นรับหน้าที่เจ้าภาพครับ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ ก็เลยเชิญพระเอกสุดหล่อของช่องสามเราหมากปริญและอย่างที่บอก
อืม
ตอนเด็กๆอ่ะเป็นนักกีฬายูโดระดับจังหวัดมาแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างที่พี่บอมบอก
อืม
ไม่จำเป็นต้องจะต้องใช้ stand-in ด้วยซ้ำนะ
อืม
ครับ
ร่างกายแข็งแรงแล้วอยู่จากหุ่นก็ได้ฮะ
นี่มีอีกสองคนด้วยนะมาร่วมด้วยก็คือชาฮับมารุตประเสริฐศิลป์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เบิร์ตกิติทัศน์ประดับด้วย
ก็หน้าตาดีพอกันเลยทีเดียว
ก็บอกว่าทางมหาวิทยาลัยก็มอบวุฒิบัตรสายดำให้กับหมากแล้วก็อีกสองท่านที่พี่บ
ค่ะ
ครับ
อมเรียนไปครับ
น้องหมากมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมีเสียงมาฝากแฟนๆด้วยค่ะ
กีฬานี้นะครับก็มันเป็นการศิลปะการต่อสู้อย่างหนึ่งครับผมซึ่งใช้ความอ่อนโยนความอ่อนไหวแล้วก็มีความเคารพซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รวมถึงความแข็งแกร่งอยู่ในชนิดเดียวกันป หก ครับจนถึงตอนนี้ครับผมก็ก็ยังก็ยังไม่ลบไปไหน ทีมชาติเรื่องนี้ก็ ทางผู้ใหญ่ก็ได้ทาบทามมาครับผมก็ถ้าฝีมือถึงถ้า อะไรลงตัวก็น่าจะน่าได้น่าจะได้เจอกันครับ
เป็นไงคะ
โอ้แต่ชอบนะถ้าทุ่มที่ทุ่มปุ๊บหันมามองกล้องนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปั๊บโอ้โห
เท่นะเอออาจารย์
นี่เราต้องมอง นี
นี
เออ่โอ้โห
่
หมากคะข้างหลังเรียกอยู่ข้างหลัง
สมกับเป็นพระเอกจริงๆ
ครับ
ก็เห็นแบบนี้แล้วไม่ใช่เก่งแค่การแสดงนะคะใช่
ครับอ่าน่าชื่นชมน่าชื่นชมนะ
ครับ
เป็นคนที่ เก่งกีฬาด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่ทำให้หลายๆคนหันมาเล่นกีฬา
อืม
อืมคือเป็นนักกีฬาก่อนผันตัวเองมาเป็นนักแสดง
เยอะพอสมควรทีเดียว อืม
ครับ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
และส่วนณเดชน์เป็นนักแสดงแต่จะ
อ่า
หันไปเล่นกีฬา
พยายามหางานอดิเรกไปเล่นกีฬา
อ่า
ใช่
น่าชื่นชม
พี่ขอถอนคำพูดแล้วไม่เรียกว่าแม่ยกแล้วเรียกว่าติ่งแล้วกันติ่งทางด้านนู้นว่ายังไงบ้าง
ครับ
<laughs> มีทั้งหมากมีทั้งณ
สุดยอด
พี่มวยเขาเป็นติ่งน้องเจมส์จิจ้ะ
เดชน์มา
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจมส์จิก็มีนะในรายการวันนี้
อ๋อเจมส์จิใช่ใช
อ่า
ครบ่สามหล่อเลย
ครับอ่า
ติ่งน้องณเดชน์ด้วย
อ๋อติ่ง
เกิดเป็นคนหล่อมันทำอะไรก็ดีเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ณเดชน์เนี่ยกำลังปีนอยู่โปรดิวเซอร์ประวิทย์บอกว่าดูขนจักรแล้สิ เรียงตัวสวยงาม เมื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเป็นทิวเลย
เออแต่ว่า
แหมอุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
แต่ว่ากีฬาสำคัญนะไม่ว่าจะหล่อไม่หล่อไม่
ครับ
ครับ
เป็นไรหรอกใช่ไหมเล่นกีฬาเข้าไว้
ความหล่อลองถามพี่บอมนะคะ
นะฮะซึ่งพี่ไม่มีเลย
กินขาดกินด้วยประสบการณ์
ครับ
เก๋าเก๋าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเผื่อจะเห็นพี่บอมไปปีนเขาวันนี้นะคะแต่ถ้ามีภาพบรรยากาศนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนครับสวัสดี